ย้อนไปเมื่อ50 ปีที่แล้ว สมัยนั้นยังไม่ค่อยเจริญเหมือนกับสมัยนี้ ถนนหนทางไม่ค่อยจะดี สิ่งแวดล้อมก็เต็มไปด้วยป่าไม้หลากหลายชนิด เวลาจะเดินไปไหนมาไหน ก็ต้องเดินเข้าไปในป่า หากต้องเดินทางข้ามอำเภอ ก็ต้องจัดเตรียมของมาสำหรับนอนพักแรมในป่าด้วย รุ่งเช้าของวันนี้ พระอาทิตย์ขึ้นฉายแสงเจิดจ้า ส่องแสงลงมายังโลกของเรา มีสองพี่น้องกำลังเดินทางไปหาญาติที่อยู่อำเภอโนนแดง คนพี่ชื่อว่าบุญมี ส่วนคนน้องมีชื่อว่าบุญมา ทั้งสองคนออกเดินทางมาตั้งแต่เช้า จนกระทั่งตอนนี้ พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าแล้ว ทั้งสองคนก็ได้หาที่ที่เหมาะแก่การนอนพักแรม ค้างคืนอยู่ในกลางป่าแห่งนี้ บรรยากาศในตอนนี้ก็มีลมพัดโชยมาเบาๆ กระทบกับใบไม้และใบหญ้า ในเวลานั้น บุญมีกับบุญมา ก็ได้ไปหากิ่งไม้ เพื่อนำมาก่อกองไฟ เอาไว้ไล่ยุงไล่แมลงในยามค่ำคืน และก็ถึงเวลาอันควรแก่การนอนแล้ว ทั้งสองคนเข้ากระโจม และก็หลับไป เวลาผ่านไปชั่วครู่ จู่ๆ ก็มีเสียงดังเหมือนคนกำลังเดินอยู่บริเวณข้างๆ ทันทีที่บุญมาได้ยินเสียงนั้น ก็แอบเปิดผ้ามองดูอยู่ข้างในกระโจม สายตาของบุญมาสาดส่องไปรอบๆ ปรากฏว่ามีร่างคล้ายคนตัวสูงใหญ่กำลังเดินอยู่รอบๆกระโจม ทันทีที่บุญมาเห็น ก็เกิดตกใจ จึงรีบถามบุญมีว่า บุญมี บุญมี เห็นเหมือนกันหรือไม่ เห็น เห็นแล้ว ในขณะนั้น บุญมีก็นึกถึงครูบาอาจารย์ขึ้นมาทันที และจึงบอกให้บุญมาผู้เป็นน้อง ให้ช่วยกันสวดมนต์ และแผ่เมตตาให้กับสิ่งที่อยู่บริเวณนั้น เมื่อทั้งสองสวดมนต์แผ่เมตตาเสร็จแล้ว วิญญาณรูปร่างสูงใหญ่ที่เดินวนเวียนอยู่รอบบริเวณนั้น ก็ได้หายไป ในขณะที่ทั้งสองคน เห็นว่าคืนนี้คงจะไม่มีอะไรแล้ว จึงรีบพากันนอนต่อ ในขณะนั้น ก็มีลมพัดผ่านมากระทบกับใบไม้ ทำให้เสียงนั้นฟังแล้วดูน่ากลัว ลมนั้นพัดผ่านมาอยู่ชั่วครู่ และก็ได้หายไป จากตอนแรกก็ได้ยินเสียงลมพัดโชยเบาๆแต่ตอนนี้ช่างเงียบสงัดยิ่งนัก ยิ่งดึกก็ยิ่งวังเวงชอบกล และก็เงียบจนน่าสงสัย แต่ด้วยทั้งสองคนเหนื่อยล้าจากการเดินทาง จึงเผลอหลับไปในที่สุด จนกระทั่งถึงรุ่งเช้า ทั้งสองคน จึงรีบออกเดินทางกันต่อ ในระหว่างทาง บุญมาผู้เป็นน้อง ก็อดสงสัยกับเรื่องเมื่อคืนไม่ได้ จึงได้เอ่ยปากถามบุญมีไปว่า นี่พี่บุญมี ข้าจะถามเรื่องเมื่อคืนได้หรือไม่ ได้สิบุญมา เจ้าอยากจะถามอะไร ก็เมื่อคืนที่เราเห็นนั้น มันใช่ผีเปรตหรือไม่ บุญมาเอ้ย ข้าก็ไม่แน่ใจ ว่านั่นมันคืออะไร แต่ข้าว่า คงจะเป็นผีเจ้าที่ที่อยู่บริเวณแถวนั้นกระมัง ทั้งสองคนออกเดินทาง ด้วยความสงสัย ที่หาคำตอบเรื่องเมื่อคืนไม่ได้ จึงได้รีบเร่งเดินทางกันต่อ ในขณะที่ทั้งสองคนเดินทางอยู่นั้น จู่ๆก็มองไปเห็นว่า ข้างหน้ามีหมู่บ้าน แต่ไม่รู้ว่าเป็นหมู่บ้านอะไร ทั้งสองคนยังไม่เคยมา และไม่รู้ด้วยว่า กลางป่าแห่งนี้จะมีหมู่บ้านอยู่ด้วย ในขณะนั้น ทั้งสองจึงรีบเดินไปที่หมู่บ้าน และหากทั้งสองเดินไปถึงก็จะถามชาวบ้านแถวนั้นให้หายสงสัย ว่าที่นี่คือหมู่บ้านอะไร ทั้งสองคนเดินทางด้วยความเร่งรีบ แต่เดินไปเท่าไหร่ ก็ไม่ถึงหมู่บ้านที่อยู่ข้างหน้าสักที ยิ่งเดินเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งเหมือนว่าหมู่บ้านแห่งนี้ย้ายหนีตามไปเรื่อยๆในขณะนั้น ทั้งสองเริ่มเหนื่อยล้า จึงได้พากันหยุดพักที่ใต้ต้นไม้ ทันใดนั่นเอง ก็มีคนกำลังเดินผ่านมาทางนี้ ลุง ลุง ขอพวกข้าได้ถามอะไรหน่อยเถอะ ข้าชื่อว่าบุญมี ส่วนอีกคนน้องข้าชื่อบุญมา พวกข้าทั้งสองคน กำลังจะเดินทางไปอำเภอโนนแดง เผอิญเดินผ่านมาทางนี้ แล้วก็เห็นหมู่บ้านที่อยู่ข้างหน้า เดินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงสักที พวกข้าก็อยากจะรู้ว่า นั่นคือหมู่บ้านอะไร ช่วยบอกพวกข้าทีเถิด เฮ้อ นั่นคือหมู่บ้านลึกลับ หากเป็นคนนอก จะไม่รู้ทางเข้า ก็จะเดินไม่ถึงสักที ต้องให้คนข้างในพาเข้าไป ถึงจะเข้าไปได้ และนี่ก็จะมืดแล้ว พวกเจ้าคงจะเดินทางกันมาเหนื่อยๆงั้นคืนนี้ พวกเจ้าก็ไปพักที่บ้านของข้าก่อนดีไหม หากไม่เป็นการรบกวน พวกข้าจะขอพักอาศัยสักคืนนะลุง ว่าแต่ว่า ลุงมีชื่อว่าอะไรหรือ เรียกข้าว่าลุงดำก็แล้วกัน หลังจากนั้น ลุงดำก็เดินนำหน้า ส่วนบุญมีกับบุญมาก็เดินตามหลังไป ในระหว่างที่บุญมีกับบุญมาเดินไปนั้น ก็เกิดสงสัยว่า ทำไมหมู่บ้านถึงดูสลับซับซ้อนจัง ดูไม่เหมือนหมู่บ้านโดยปกติ และทันใดนั้น ก็ถึงหมู่บ้านลึกลับแล้ว เมื่อมองไปรอบๆก็เห็นชาวบ้านยืนมอง และส่งรอยยิ้มมาให้ ดูพวกเขาจะเป็นมิตรกันมากๆและหมู่บ้านลึกลับ ช่างดูสะอาดสดใส และสวยงามเป็นธรรมชาติมากๆผิดไปจากหมู่บ้านโดยทั่วไป แต่ถึงอย่างไร ทั้งสองคน ก็เข้ามาในหมู่บ้านนี้แล้ว ก็ต้องเชื่อสายตาตัวเอง ทันทีที่ไปถึงบ้านของลุง ลุงแกก็พาเข้าไปที่ห้องนอน นี่คือห้องนอนสำหรับพวกเจ้าทั้งสองคน เป็นไงบ้านของข้า พวกเจ้านอนได้ใช่ไหม เป็นบุญของพวกข้าแล้ว ที่ได้มาเห็นบ้านหลังใหญ่ และดูสวยงามเช่นนี้ คืนนี้พวกข้าคงจะนอนหลับสบายกันเลยละ หลังจากนั้น ลุงดำ ก็ได้พาทั้งสองกินข้าวเย็น และหลังจากกินข้าวเย็นเสร็จแล้ว ทั้งสองคน ก็เข้าห้องไปนอน แต่ทั้งสองคนก็รู้สึกแปลกใจมาก ที่ทำไมลุงดำ แกถึงกล้าให้พวกเรามานอนอยู่ในห้องนี้ ที่เต็มไปด้วยของมีค่ามากมาย แต่ถึงอย่างไร ทั้งสองคนก็ไม่ได้ไปยุ่งกับทรัพย์สมบัติอันมีค่าพวกนั้น และในคืนนั้น ทั้งสองคนก็ได้สวดมนต์แผ่เมตตาก่อนจะวางหัวลงหมอนนอนหลับไป ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังนอนหลับอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงฟ้าร้องคำราม และตามมาด้วยลมพายุพัดบ้านเรือนสั่นไหวไปหมด เสียงร้องโหยหวนดังขึ้นมาเป็นระยะระยะ จนกระทั่งถึงรุ่งเช้า บุญมีกับบุญมาตื่นขึ้นมา ก็รู้สึกเหมือนว่า เรื่องเมื่อคืนเป็นเรื่องที่ฝันไป และสิ่งที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นคือ หมู่บ้านแห่งนี้ที่เห็นเมื่อคืนก็ได้หายไป สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าในตอนนี้ ก็มีเพียงป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้เรียงรายเต็มไปหมด ทั้งสองคนต้องจดจำเหตุการณ์ในครั้งนี้ไปตลอดชีวิต และยังคงสงสัยอยู่ว่า เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ขอบคุณท่านผู้ฟัง อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ